สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ผมนายเอกลักษณ์ผ่องใสครับ จากงานพัฒนาสื่อนวัตกรรม และก็เทคโนโลยีนะครับ จากกลุ่มบริหารวิชาการ คลิปวันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการที่จะ คุณครูเนี่ยจะเพิ่มผู้ทำงานร่วมกันใน Google Form นะครับ โดยเป็นการเพิ่มอ่าเป็น Gmail นะครับของอ่ากลุ่มบริหารวิชาการนะครับ เข้าไปเป็น ทำงานร่วมกันในข้อสอบของคุณครูนะฮะ ก็โดยที่ต้นกำเนิดของคลิปนี้นะครับ หลังจากที่ สอบปลายภาคของนักเรียนชั้นมสามแล้วก็มหกที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูทุกทุกท่านเลยนะครับ ที่ให้การตอบรับในเรื่องของการเข้ามารับชมคลิปนะครับ แล้วก็ฝากข้อคำถามในประเด็นที่คุณครูสงสัยมากันมากมายเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ ที่ทุกคนให้กำลังใจแล้วก็รับชมคลิปที่เราได้ เผยแพร่ให้ทุกคนได้รับชมกันไปนะครับ วันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ก็คือมีคุณครูอีกหลายๆท่านเลยนะครับ ที่ สอบถามเข้ามานะครับ ถึงวิธีการที่จะทำยังไงที่จะแต่งตั้ง <laughs> ตั้งค่าไม่ใช่แต่งตั้งนะครับ ตั้งค่าให้ วิชาการเนี่ยเป็นผู้ทำงานร่วมกันใน Google Form ของตนเองนะครับ ก็คือการตั้งเป็น Editor เนี่ยนะครับ หลายท่านยังทำไม่เป็น วันนี้ทางงานพัฒนาสื่อนวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยีนะครับ ก็จะมา แนะนำคุณครูทุกท่านนะครับ ลองทำตามไปด้วยกันนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ มา จะเป็นยังไงงั้นมารับชมกันเลยจ้า ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ คุณครูเข้าไปที่ แบบทดสอบของคุณครูเองนะครับ เป็นแบบทดสอบปลายภาคที่ผ่านมา ที่คุณครูได้สร้างไว้นะครับ ทีนี้ในใน ก่อนที่จะไปสอนในเรื่องของการเพิ่ม เอ่ออีเมลวิชาการเป็น Editor เนี่ย ผมขออนุญาตแนะนำให้คุณครูได้ลอง ใส่ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อสอบของตนเองลงไปให้นักเรียนได้อ่านก่อนสอบด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นการย้ำให้นักเรียนได้ ทราบอีกสักอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ว่าข้อสอบของคุณครูเนี่ยคะแนนเต็มเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใช้เวลาสอบกี่นาที มีทั้งหมดกี่ตอนนะครับ มีทั้งหมดกี่ตอนนักเรียนก็จะได้อ่ะที่จะพอประวิงอ่ะคำนวณเวลาในการทำข้อสอบของคุณครูได้นะครับ ว่าอ๋ออย่างนี้มีทั้งหมดข้อการยี่สิบห้าข้อนะครับ มีข้อเขียนด้วยนะ นะครับ เขาจะได้อ่าเผื่อเวลาถูกในการทำข้อสอบนะครับ อ่าแล้วก็บอกผลการเรียนรู้ก็คือเหมือนกับการที่คุณครูสร้างข้อสอบแบบออนไซต์ปกติเลยนะครับ เพียงแค่เอาข้อมูลมาใส่ในช่องของการอธิบายในตอนแรกก่อนที่จะเก็บสำรวจในส่วนของอีเมลชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นที่สอนนะครับ ก็คือเอาไว้ในส่วนแรก นะครับ อ่ะทีนี้มาดูกันครับว่าวิธีการที่จะตั้งค่าให้ทางวิชาการเนี่ยเข้ามาจัดการข้อสอบของคุณครูได้ในกรณีที่ข้อสอบของคุณครูเนี่ยจะต้องใช้สอบให้กับนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งที่มาสอบไม่ตรงเวลา นักเรียนติดศูนย์ติดรอนะครับ แล้ววิชาการวิชาการเนี่ยจะต้องดำเนินการสอบย้อนหลังแล้ว ย้อนสอบย้อนหลังให้นะครับ ทำยังไงมาดูกันนะครับ ง่ายมากนะครับคุณครูครับ นี่ครับคุณครูเข้ามาที่จุดสามจุดตรงด้านมุมขวาบนข้างๆรูปโปรไฟล์ของตัวเองตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็ คลิกคำนี้ครับ เพิ่มผู้ทำงานร่วมกันครับ อ่า เพิ่มผู้ทำงานร่วมกันนะครับ คลิกไปปุ๊บมันจะเด้งหน้าต่างขึ้นมาหนึ่งหน้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ ย่อแป๊บหนึ่ง เพิ่มผู้ทำงานร่วมกันนะครับ เขาจะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ เพิ่มตัวแก้ไข นะครับ ในหน้านี้คุณครูครับ คุณครูพิมพ์อ่า Gmail ของวิชาการเข้าไปเลยนะครับ จากงานพัฒนาใช่ไหมครับ ก็พิมพ์เข้าไปครับ P A T T A N A dot นะครับ T U N S at gmail dot com นะครับ นี่ฮะ พัฒนา dot tuns นะครับ at gmail dot com พิมพ์อีเมลนี้เข้าไปนะครับ ในช่องของตัวเพิ่มเพิ่มตัวแก้ไขตรงนี้ นะครับ พิมพ์ไปปุ๊บคุณครูก็มาตรงด้านข้างตรงนี้นะครับ ดูว่าเขาเป็น editor หรือยังนะครับ นี่ เป็น editor นะครับ เรียบร้อย จากนั้นทำยังไงต่อครับ จากนั้นครูก็กด ส่งเข้าไปเลย นะครับ กดส่งไปเลย อ่าพอกดส่งแล้วนะครับ คุณครูก็กดแชร์ต่อไปได้ นะครับ ปุ๊บก็เรียบร้อยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับ การแชร์การเพิ่มบุคคล ทีนี้เวลาส่งลิงก์เข้าไปใน วิชาการก็ส่งลิงก์ได้ปกติเลยนะครับ วิชาการก็จะมีแบบสำรวจข้อสอบการส่งลิงก์ข้อสอบใช่ไหมครับครูก็ก๊อป เอาลิงก์จากตรงนี้นะครับ ไปแปะไว้ได้ วิชาการก็จะสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบลิงก์ตรงนั้น แล้วก็เข้ามาเอาลิงก์ตัวนี้ นะครับ ให้กับนักเรียนที่สอบย้อนหลังได้นะครับ จบแล้วครับสำหรับ การตั้งค่าให้วิชาการมาเป็น Educator ใน Editor ในข้อสอบของครูนะครับ มีพูดผิดพูดถูกบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ เรื่องต่อไปก็คือมีอีกท่านอีกหลายๆท่านเช่นเดียวกันครับ บอกว่า จะทำยังไงดีคืออยากใช้ฟอร์มข้อสอบปลายภาคฉบับนี้ นะครับ เอาไว้ออกอีกวิชาหนึ่งก็คืออ่าคุณครูหลายท่านเนี่ยอาจจะหนึ่งคนอาจจะสอนหลายราย แต่ว่าไม่อยากไปนั่งสร้างฟอร์มตรงนี้ใหม่อีกแล้วนะครับ อยากใช้โครงสร้างตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็แค่ไปเปลี่ยนคำถาม แค่ไปปรับข้อมูลเล็กน้อยตรงนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งรายวิชา ถามว่าทำได้ไหมได้ครับ ทำได้ครับ วิธีการก็ง่ายๆครับคุณครูครับมาตรงที่ ปุ่มสามปุ่มอีกแล้วครับด้านขวามือบนตรงนี้แล้วครูก็คลิกคำว่า ทำสำเนาครับ นี่ครับก็จะเป็นการทำสำเนา ข้อสอบของวิชาครูนะครับ การทำสำเนานี้นะครับคุณครูครับเขาจะเอาแต่โครงสร้าง เอาข้อสอบเอาอะไรมาแต่ว่าจะไม่เอาพวก จำนวนนักเรียนที่สอบข้อมูลการสอบของนักเรียนเขาจะไม่เอามาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ปึ๊บ มาแล้ว นะครับเป็นสำเนาข้อสอบ ปลายสเต็มนะครับปลายสเต็ม อ่ะ ทุกอย่างที่เราสร้างไว้ในต้นฉบับมันจะมาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับเขาจะมาอยู่ตรงนี้หมดเลยแต่ว่าข้อมูลการสอบของนักเรียนตรงการตอบกลับตรงนี้จะไม่มาจะไม่มาให้เพราะถือว่านี่คือข้อสอบฉบับใหม่ของคุณครู นะครับที่ยังไม่มีเคยมีใครมาสอบเข้ามาก่อน ดังนั้นถ้าเราทำสำเนาแล้วปุ๊บคุณครูมาแก้อะไรบ้างก็จะแก้แค่ชื่อ ใช่ไหมครับแก้ชื่อแก้ ตัวชี้วัดคำชี้แจงอะไรนิดหน่อยนะครับแล้วก็ตรงนี้อาจจะไว้เหมือนเดิมได้นะครับปรับห้องอะไรของคุณครูให้เรียบร้อยเห็นไหมครับนี่คือการทำสำเนาแบบทดสอบใน Google Form นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้ามีคำถามในประเด็นไหนเกี่ยวกับการสร้างข้อสอบปลายภาคอีกนะครับคุณครูสามารถส่งคำถามเข้ามาได้นะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม